หน้าที่ที่ต้องทำตอนเช้านะ FC นะ ก็ต้องไปเกี่ยวหญ้านะครับ FC เกี่ยวหญ้าให้ควายนะครับ FC เดี๋ยวนี้มาเกี่ยวหญ้านะครับผม บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC เดี๋ยวหาลงเกี่ยวหญ้าก่อนนะครับผมพี่น้องนะครับ เกี่ยวหญ้าให้ ควายนะครับ ช่วยคุณตานะครับ ปกติก็คุณพ่อผมเกี่ยวครับ <laughs> อันนี้เลยช่วยทุกเช้าเช้าละกระสอบหนึ่งกระสอบใหญ่นะ FC นะ นี่ชมบรรยากาศยามเช้านำนะครับผม นี่หน้าบ่าวไทโส้เขาเริ่มเหลืองแล้วพี่น้องนะครับผมปุ๋ยน่าจะหมดฤทธิ์แล้วนะครับ ปุ๋ยน่าจะหมดฤทธิ์แล้วล่ะบุญทรง ปุ๋ยใส่สองรอบนะครับสองรอบนะครับ ปุ่นละตอนที่เขามันเนี่ยเขามันท้องกลมค่อยใส่อีกทีนึงนะครับ นี่ เหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้วนะครับผม เป็นนาหวานนะครับ FC เกี่ยวนำคอนเทนเนอร์นี่นะครับผมพี่น้องคือเก่านะครับผม เลี้ยงควายกันลำบากแบบนี้นะครับช่วงนาดำนาก็เป็นแบบนี้นะครับบ่มีที่ สิให้ควายให้กินหญ้านะครับผมต้องเกี่ยวให้ กินนะครับแล้วก็กินฟางน้ำ FC มีฟางด้วยฟางด้วยกินช่วยหญ้านะครับผม ช่วงเช้าก็ให้กินฟางก่อนนะครับ ช่วงบ่ายก็ให้กินหญ้าที่เราเกี่ยวนะครับ FC ฝนตก 2-3 มื้อติดต่อกันแล้วนะครับผม มันก็ดีอย่างหนึงนะครับผมเกี่ยวหญ้าก็ เกี่ยวหญ้าหน้าเจ้าของก็ดีอย่างหนึงคือว่านะครับผม ผมเคยบอกอะไรที่เราว่า ทุกวันนี้ครับผมเกี่ยวหญ้ามั่วก็ไม่ได้ FC อันตรายนะครับ จะเป็นนาของคนอื่นเราไม่รู้ว่าเขาใส่ยาฆ่าหญ้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเกี่ยวที่นาของเราก็จะดีหน่อยเรามั่นใจเพราะเราไม่ได้ใช้ยา ไม่ได้สารเคมีพวกฆ่าหญ้าฆ่าเราไม่ได้ใช้มั่นใจนะครับผม เป็นการพัฒนานะครับเป็นการพัฒนาที่นาน้ำให้มันสะอาดน้ำนะครับผม FC ครับดีสิเกี่ยวที่นานี่นะครับผมนี่ เบิ่งหญ้าเต็มอัญญะนะครับ FC โอ้ย เป็นมองระบายน้ำเลยพี่นะ เดี๋ยว พาไปเบิ่งเป็นลงเบิ่งปลาในห้วยก่อนนะครับผม FC ฝนลิ้นเลยครับผม FC ฝนเริ่มลิ้นแล้วนะครับผม ข้าวปีนี้ถือว่างามพี่น้องคักนะครับคักคัก บ่มีหญ้านะครับ FC ถือว่าเฮ็ดนาง่ายครับสมัยนี้ครับผม สมัยก่อนนี่เสื้อแบบนี้ดำนะครับต้องเป็นนาดำหมด แต่ทุกมื้อนี้เป็นนาหว่านหมดแล้วนะครับผม เฮ็ดนามือสองมือก็แล้วนะครับ แต่ก่อนไว้เป็นเดือนก็ยังบ่แล้วนะครับแต่ก่อนสมัยก่อนนะครับผม เป็นข้าวเจ้านะ FC นะเนี่ย เป็นข้าวเจ้ากค15นะครับผมกค15ใส่ข้าวเจ้าไหลนะครับเอาไปขายนะครับผม เขากินก็ ใส่พอกิน นะครับ ประมาณ5 ไร่ 6 ไร่นะครับ FC นอกนั้นก็เป็นข้าวเจ้าหมดนะครับผม ครับผมเบิกเทนานะครับผม เบิกเทนาบ่าวไทโส้นะครับขี่รถลงมาได้นะครับผม FC นี่เป็นคอนเทนนา ใหญ่เบิ่มนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งปลานะครับผมยูรี่นะครับผมอยู่สวิงเขาดักไว้นะครับ มีปลาอยู่ครับพี่น้องนะครับผม ไปย่างไปชมบรรยากาศไปนำนะครับ FC แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าต่อเลยนะครับผม โน่นบาทเอ็ดในบาทเอ็ดในบ้านผมครับผม นี่เป็นทุ่งนาหมดนะครับ ทุ่งนาจะอยู่ตรง หน้าบ้านพอดีนะ FC นะไม่ต้อง ลงจากบ้านเป็นทุ่งนาเลย นะครับผม นี่ตรงนี้เป็นห้วยนะ FC ห้วยนะครับ น้ำห้วยนะครับยาวเลยนะครับผม แต่ตอนที่มาใหม่นะครับ FC ท่านที่มาใหม่นะ FC นะเพื่อ ยังไม่เคยเห็นนะ FC มีเสียงน้ำไหลแล้วครับผม จะมีปลาหรือเปล่าไม่รู้ <coughs> มีแต่หอย FC โอ้ โห มีแต่หอยครับผม อันนี้มีหอยตัวเมื่อวานเนี่ย หอยพี่น้อง หอยเทียนครับผมโอ้ย โอ้ย ตามเลย หอยน้อยโคตรนะโคตรเลย ดูนะ โคตรเลย สะพานนะครับผม มีแต่หอยเชอรี่ นี่ก็นอกจากดักปลาก็ดักหอยนำนะครับผม ไหนบ่หอยเอาเนี่ย นี่ หอย ก็สิมัดใส่ถุงนะครับผม ให้มันตายแล้วครับ มันสิมีน้ำพวกชีวภาพนะครับ ถ้าไผขยันเอาน้ำหอยที่เขาหมักไว้นี่ไปฉีดพ่นข้าวก็ดีครับ แต่ว่าส่วนมากสิบ่ขยันนะครับผม ส่วนว่าบ่มีปลา มีแต่หอยนะสินะ ก็เป็นการกำจัดหอยทางหนึ่งนะครับผม สวิงนะครับ ดักหอยไว้นะครับผม บ่ให้มันไปแพร่พันธุ์ต่อไปนะครับ พลาดพี่น้อง ไปเกี่ยวหญ้าต่อนะครับผม ฝนครึ้มนะครับผม FC ตกปรอยๆ รินๆ นะครับผม บรรยากาศดี ผมชอบมากบรรยากาศแบบนี้นะครับผม แต่ฝนตกเนี่ยสู้ตายนะครับ FC ถ้าร้อนโอ้ไม่ได้นะครับ ร้อนนี่ผมจบเลย เหงื่อแตกซะเลยผมอะนะครับผม แต่ละไฮ่นาก็สิมีหม่องระบายน้ำนะครับ FC นะ ใหญ่เล็กก็ขึ้นอยู่กับความกว้างของไฮ่นาเฮานะครับผม ไฮ่นากว้างก็เฮ็ดหม่องระบายใหญ่นะครับผม อย่างไฮ่นี้นะครับ ไฮ่นี้ก็ 4 ไร่นะ FC ไฮ่นี้มัน 4 ไร่นะครับผม 4 ไร่ก็ปากกว้างกว้างของเนี่ยหม่องระบายน้ำนะ FC นี่เป็นฝีมือคุณพ่อนะครับผม คุณพ่อแกออกไอเดียเองนะครับผม คือกรณีที่น้ำหลากมาก็ไม่ต้องกลัวนะครับ มันก็จะระบายออกตรงนี้ คันไถนาเฮามันก็สิบ่ขาดนะ FC นะ นี่ครับผม ทุ่งนายามเช้านะ FC นะ คลิปนี้ก็เอาจบที่ทุ่งนาก่อนนะ FC นะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเกี่ยวหญ้ากันนะครับผม FC ไป เดี๋ยวชมทุ่งไฮ่นาก่อนนะครับผม FC เผื่อบางท่านเนาะจะได้ดูบรรยากาศเขียวๆ นะครับผม ทุ่งนานะครับ ยามเช้านะครับ กับบรรยากาศพายุเข้ามานะครับ ครึ้มๆ บรรยากาศดี เนี่ยข้าว ตัวข้าวสิ ถือว่าโอเคนะครับ FC นะ แน่นเลยนะครับปีนี้ อ๋อ ข้าวบางตัวออกรวงเลย FC นี่ มีข้าวออกรวงเลยนะครับผม นี่ นี่ เห็นไหม บรรยากาศทุ่งนายามเช้านี่ ดูข้าวบ่าวไทโส้งามครับพี่น้อง งามบ่ โอ้ ชาวนาครับ ชาวไร่ชาวนา แต่อีกดีหนึ่งครับ ทุกมื้อนี้เฮ็ดนาง่ายแล้วครับ บ่ยากแล้ว หว่าน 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 พยายามเกี่ยวกับรถเกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว จบนะครับผม ถ้าขายแบบรับเงินอย่างเดียว <laughs> สบายนะครับผม อันนี้เป็นหม่องระบายน้ำอีกจุดหนึ่งครับผม ไฮ่นี่ก็ไฮ่เทิงเนี่ยประมาณ 2 ไร่กว่าๆ นะครับ นี่หม่องระบายก็ประมาณนี้ครับ ก็น้อยลงนะครับ FC นี่ ที่ระบายน้ำนะครับผม FC นะ นี่ครับ นี่ก็เป็นคันไถนายาวเลยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ทีแรกว่าสิพามาเกี่ยวหญ้าก็เอา คลิปนี้ก็มาชมทุ่งนาก่อนนะครับ รอครับ สวัสดีครับ